ทุกคนมะขามกินได้ ทุกคนไม้ขามดัดแต่มีดอกมีผลจริงทุกคน ว้ายสถานีรถไฟอะไรทายมาทุกคนจ๋าเลิศมากสถานีรถไฟที่สวยที่สุดดีที่สุดพูดไปแล้ว นครลำปางทุกคนจ๋านี่ค่ะ ที่เดียวในโลกใครบอกว่าที่ไหนสวย แต่ต้องดีที่สุดจริงฮะทำไมต้องบอกว่าดีที่สุดเดี๋ยวจะบอกให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะฮะนี่ ดีที่สุดเพราะอะไรมีหอจำลองแบบเป็นแนวเซรามิกหอแยกฮาริกาพระธาตุลำปางหลวงเจดีย์ซาวไปถึงนู้นสวยมากแล้วก็ที่สำคัญคือมีน้ำดื่มฟรีทุกคนจ๋าไม่ต้องไปซื้อเซเว่นสมัยนี้ถูกปะฉลาดกินน้ำดื่มฟรีได้นี่ค่ะมี cooler ย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะอันนี้อีกช่องหนึ่งที่ต้องบอกให้โลกรู้นะฮะแต่ห้องน้ำไม่ฟรีทุกคนถ้าเกิดใครจะมาหวังจะใช้ของฟรีนะฮะห้องน้ำไม่ฟรีค่ะทุกคนจ๋า ที่สำคัญคือมีแผนที่ฟรีให้ดูท่องเที่ยวนะฮะก่อนจะเข้ารีสอร์ทลำเอ่อที่ลำปางอันดับหนึ่งเลยก็คือต้นกล้ารีสอร์ททุกคนที่สวยมากรีสอร์ทที่มีหมาน่ารักมากแล้วก็ทำเลวิวสงบมากโรแมนติกมากทุกคนแล้วก็มีน้ำดื่มฟรียังไม่พอนะเดี๋ยวจะพาอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวจะหาว่าขายเอามะพร้าวห้าวมาขายสวนต้องบอกต่อมี Wi-Fi ฟรีซึ่งบางสถานีไม่มี เห็นไหม นี่มังกร นะฮะแล้วก็ชามตาไก่เป็นน้ำวงเวียนน้ำพุตรงไปก็ร้านอาหารพญาสุเรนทุกคนนะที่ชาร์จแบตฟรีทุกคนเห็นไหม อย่างที่บอกนะฮะที่นี่บริการดีมากแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ไม่ดุด้วยนะฮะทุกคนไม่เหมือนบางสถานีนะฮะเคยเล่าให้ฟังใช่ไหมที่หลังสวนโอ้โห เจ้าหน้าที่สถานีแบบดุมากพูดจาถามคำตอบคำแต่มีหางเสียงนะมีครับมีครับอย่างเงี้ยแต่พูดจาเหมือนไม่เต็มใจทุกคนนี่คือนครลำปางทุกคนจ๋า เห็นไหมชามตาไก่มีรูปปั้นมังกรเลี้ยวขวาไปต้นกล้ารีสอร์ทเดี๋ยวจะพาเดินฮะทุกคนชมเมืองนะฮะไปต้นกล้ารีสอร์ทที่ดีที่สุดแล้วก็อยู่ตรงแถว วัดป่าขามทุกคนนะฮะเพิ่งจะเก้าโมงเองทุกคนอ่ะดูเวลาไปด้วย บางคนบอกว่าทำไมกล้องไม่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 มีระบบเอ่อป้องกันสั่นสะเทือนเพราะว่าฉันถ่ายไปแล้วก็มือก็ถือไปอะฮะไม่มีการตัดต่อใดๆเพราะว่าเราเนี่ยเป็นช่องที่ลงได้เร็วที่สุดไวที่สุดในโลกแล้วก็มีจำนวนคลิปเนี่ยไปแต่ละที่ก็จะมี อี พี หนึ่ง สอง สามต้องตามดูให้ครบค่ะทุกคนนะฮะไม่นั้นจะไปคลิปเดียวสั้นๆแค่ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงเดียวไม่พอฮะทุกคนต้องหลายคลิปใช่ไหมฮะนี่ค่ะบรรยากาศนครลำปางทุกคนค่ะ ดีมากเลยน้ำดื่มฟรี Wi-Fi ฟรีที่ชาร์จแฟลชฟรีหลังที่รังสิตอ่ะไม่มีเลยค่ะน้ำดื่มอย่าไปหวังเลยค่ะน้องห้องน้ำฟรีอ่ะที่นั่นมีห้องน้ำฟรี <laughs> ทุกคนสถานีรังสิตสายสีแดงอะค่ะก็จะมีรถไฟชานเมืองด้วยใช่ไหมอ่าก็จะมีแบบว่าอ่าห้องอันนั้นดีค่ะตรงที่ว่าห้องน้ำฟรีแต่ที่ชาร์จแบตไม่มีพายแล้วที่ดีไม่ดียังไงดูซินอนฟรีทุกคน แล้วก็รปภไม่ไล่ด้วยนะฮะน่ารักมาก นี่ค่ะ น่ารักมากทุกคน อันนี้แสดงให้เห็นถึงความมีน้ำใจ ของสถานีรถไฟนะเขาไม่ต้องมานั่ง เอ่อดุดันกันกดดันกันนะฮะทุกคน นี่ฮะมีแผนที่ท่องเที่ยวฟรี น่ารักมากเห็นไหมใครง่วงก็นอนไปสิจะมาไล่ทำไมต้องมีน้ำใจค่ะมะขามยิ่งใหญ่มากต้องดูกระเป๋าไปด้วยค่ะถ่ายไปดูกระเป๋าไปทุกคนนี่ มะขามดูดิอันนี้มะขามฟรีไหมอะแต่สายไฟเธอช็อตฟรีนะจ๊ะ นกไม่ช็อตค่ะนกนกที่มาเกาะสายไฟไม่ช็อตทุกคนไปเชียงใหม่ไปทางนี้ทุกคน อ่ะมาดูบรรยากาศกันก่อนเพราะว่าจะได้ดูกระเป๋าที่เราวางไปด้วยนี่คือสะพานขัวเหล็กใช่ไหม ทุกคนตรงเนี้ยสะพานขัวเหล็กตรงนี้เลยตรงแถววัดนาก่วมเหนือตลาดร้อยปี ทุกคนเห็นไหม สถานรถไฟที่สวยที่สุดดีที่สุดนะฮะ สวยที่สุดมีเยอะแยะใช่ไหมเขาบอกสถานีบ้านฉันก็สวยฮะที่สถานีหัวหินก็สวยแต่ที่ชาร์จแบตเรายังมองไม่เห็นน้ำดื่มฟรียังไม่เห็นนะฮะแล้วห้องน้ำฟรีอย่างที่รังสิตอันนี้ก็ไม่ฟรีแต่มีอย่างเดียวที่ไม่ฟรีเพราะว่ามันก็ต้องดูแลทำความสะอาดฮะแต่ที่ที่ที่รังสิตเขาก็มีแม่บ้านทำความสะอาดดีนะถึงแม้จะฟรี ฉะนั้นถ้าเกิดใครมาลำปางเนี่ยจะฟรีไปทุกอย่างก็ไม่ได้นะแต่ mostly เนี่ยฟรีฮะทุกคน โดยเฉพาะน้ำดื่มนี่เราถือว่าสุดยอดมากค่ะ พอเดี๋ยวนี้จะไปซื้อน้ำดื่มตามเซเว่นก็ขวดละเจ็ดบาทสิบบาทแล้วถูกไหมฮะทุกคนจ้าตรงนี้เราอยู่ที่สูงจากระดับน้ำทะเลนี่ฮะมีการบอกด้วยรถมากมีจุดล้างมือ นะฮะนี่เรากำลังรอเวลาชาร์จแบตเพื่อจะได้เช็คอินที่โรงแรมต้นกล้ารีสอร์ทที่โรงแรมที่ดีที่สุดเพราะอะไรที่บอกดีที่สุดเพราะว่าอยู่ใกล้วัดด้วยสวยด้วยบริการดีด้วยแล้วก็เดินจากตรงนี้ไม่ไกลประมาณหนึ่งกิโลสองกิโลสามกิโลประมาณนี้ทุกคนขับรถยิ่งสะดวกวัดศรีชุมเราไปมาแล้วทุกคน สวยจริงฮะอันนี้สวยจริงอันนี้วัดป่าขามที่จะอยู่ตรงทางไปวชิราวุธดำเนินก็คืออินทราเอาเลตตรงนี้ฮะทิพช้างเห็นไหมจะอยู่ใกล้กับต้นกล้ารีสอร์ททุกคน แล้วก็วัดม่อนจำศีลเราก็ไปมาแล้วอยู่ใกล้กับต้นกล้ารีสอร์ททุกคนแล้วก็เราจะเดินผ่านเส้นนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปลำปางงาวไฮเวย์ไปเรื่อยๆผ่านเซ็นทรัลป่าผ่านวัดเออเนี่ยฮะ เยอะแยะมากมายนะฮะแล้วก็เราจะปักหลักอยู่ที่โรงแรมรีสอร์ทต้นกล้า นะฮะโรงแรมที่แบบว่ามีความเป็นสงบส่วนตัวแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดูพักแล้วเหมือนเราอยู่บ้านนะ อยู่บ้านแล้วก็มีมีสัตว์เลี้ยงหมาไอ้เจ้าเป๊ปซี่น่ารักมากนี่ค่ะ เห็นไหมลำปางมีแต่ของดีๆ นะฮะ ร้านอาหารเจ้าพระยาสุเรนนะฮะ บางคนบอกว่าทำไมต้องอวดร้านอาหารทำไมต้องอวดโรงแรมก็สิ่งดีๆเราต้องบอกต่อไงฉะนั้นบางคนเวลามาลำปางทุกคนนึกถึงอะไรถามจริงๆที่นึกถึงอะไรนึกถึงรถม้านึกถึงเซรามิกนึกถึงน้ำตกแจ้ซ้อนน้ำพุร้อนแจ้ซ้อนน่าไปมากทุกคนนึกถึงอะไรอีกฮะ นึกถึงอะไรอีกลำปางหืม ศูนย์ฝึกศูนย์ฝึกช้างที่ใหญ่ที่สุดดังไปทั่วโลกวัดไงฮะวัดเจดีย์หลวงวัดเจดีย์ซาวเยอะแยะวัดศรีชุมวัดศรีบุญเรืองทุกคนวัดดีๆเยอะแนวเขมรพม่าแนวพม่าสิเนาะเออแนวแนวแนวล้านนาผสมพม่าไทยอย่างเงี้ยฮะทุกคนจะเห็นไหมนี่คือโรงแรมที่เอ่อ นครลำปาง station ทุกคน สำหรับคลิปนี้โพสต์ไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินทางจากตรงนี้ฮะเดินไปเรื่อยๆๆๆก็จะได้ถ่ายไปชมไปว่าโรงแรมต้นกล้ารีสอร์ทเนี่ยอยู่ไม่ได้ไกลจากในเมืองแล้วก็สามารถเข้ามาในเมืองได้มีรถยิ่งดีฮะถ้าเดินออกมาก็จะผ่านวัดป่าขามทะลุพหลโยธินได้หาคาเฟ่คาเฟ่แล้วก็ชมร้านอ๋อจะไปวัดปงสนุกก็ก็ดีนะที่มรดกโลกเป็นยูเนสโกเขามอบรางวัลให้ฮะทุกคน โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้บอกต่อสิ่งดีๆจ้าเดี๋ยวเจอกันที่โรงแรมต้นกล้ารีสอร์ททุกคน ชอบต้นมะขามมากเลยทุกคนเนาะสวยเดี๋ยวเจอกันครับ